เลยถึง
อันเนี้ยเหรอ
มาแล้ว
ไหนไวมาก
กูมาแล้วกูจะจับแทงแม่งให้หมดเลย
20 จิก 20 จิก
ดีอ่ะ เอ้
ดีไหมลิงกูจะจับแทงแม่งให้หมดเลย
เรา เราจะให้มวนดาวน์โหลดให้เสร็จก่อน
แถวนี้มีคนอะ อยู่บนปะวะ ไม่มี
พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมีเที่ยวทิพย์ด้วยเว้ยไปนั่งดูหน่อยเดือ นี
อีกาข้างหน้า
่ ใหม่
ไหนจับแทงให้ดูหน่อยอ๋อ
อ่า
แม่งไปไหนหมดวะ
อ่าไหนวะ
เฮ้ย โอ้โห ออกขวาหมดแน่เลย
อยู่ไหนอะ แอนหนอ คุณได้แค่นี้เหรอ ไงพระโบราณเลยพระ โบราณนี่หว่า อะไรวะ
ดูดจวบดูดจวบดูดจวบ ดูดจวบดูดจวบ
นี่มีทุกอันเลยเว้ยมี ทำได้
ถ้าจะจับแทงได้นี่มันต้องขั้นสามเหรอ
ขั้นสาม ดูดจวบดูดจวบ
เอ๊ะเป็นลิฟต์ขึ้นด้วยเวย นี่เจ๋ว
ดูดจวบดูดจวบเฮ้ยนี่เหยื่อเหยื่อเหยื่อเราต้องปล่อยให้เสียงหัวใจหายไปก่อนเก็บสแต็ก
หมดแล้วเหรอ อ๋อ ห้องหมดแล้ว รู้ห้องแล้ว นี่มันเครื่องอันนี้เหรอเครื่องเราจะแบบเนี่ยเครื่อง
เอ้า
ไอ้เหรอ เอ๊ะโบราณ ร้านโบราณ เอ้ยอย่างเฟีย วิดีโอภาษาอังกฤษ
มันเล่นเป็นนะเนี่ย คนนี้ดูดเต็มแล้วอะ ดักหน้าเดี๋ยว โอ้ยเฮีย
รางวัลเลยอะ ติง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 
เต็มแล้วว่าต้องไปหาคนอื่นว่ะ หวัดดีชิว พร้อมแทงละตอนเนี้ยพร้อมแทงละ
ก็พร้อมเหมือนกัน
พร้อมเลย
ปิดคอมเลยนะ
เรียบร้อยไม่ได้จับแทงว่ะจับอุ้มเฉยๆหากัน อยู่เครื่องนู้นคนหนึ่งไปเครื่องนู้นเดี๋ยว จะไปจับเสียบเขาดื้อๆ ดักหน้าปากซอยยังไงล่ะตายนะเนี่ยตายนะเนี่ย ตายนะเนี่ย <laughs> เรียบร้อยลิง
อะไรเหรอ
ตายเลย
ตายเลยหนึ่งคน
บายบาย ว้า อย่างเหี้ยไอ้สัส สายนี้จริงๆไม่
อย่างนี้
อ่า
ควรเล่น
มันต้องทำไงต่อมันต้องเปลี่ยนเหยื่อเหรอ
เดี๋ยว
ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเหยื่อ แค่ไปซ่อม เฮ้ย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 เชียนี่ อุ้ยมีระเบิดแฟลชด้วย
ถ้ามันควักปืนมายิงถ้ามันควักปืนมายิงอันนี้น่าจะเจ็บหนักนะไอ้ไมเคิลอ่ะ
เอ้า
เอ้ยแต่ไมเคิลในหนังอะมันโดนปืนยิงไม่ตายนะเราเห็นนะ
เอ้า เอ้าไอตัวนี้ตัวที่ไอ้นั่นไปแล้ว
ตายไงคนแต่ว่าเจ็บหนักไง
ไม่เอาไม่เอาตัวนี้
เออ
ก็เจ็บหนักมันถอยไงมันเดินไม่ได้เต็มไง
แต่เราเพิ่งรู้นะว่าไมเคิลมันเป็นพี่น้องกับลอรี่สโตรกอะเพิ่งไปดูหนังฮาโลวีน
ใช่ ดูดจวบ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 จะเต็มแล้ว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  มันได้แมงมุมมาด้วย เหี้ยโดน
โหแต่ในหนังมันฆ่ากันโหดมากเลยอะไอ้ไมเคิลเนี่ย
คือไมเคิลไง
เรียบร้อยแดก
เออ
เรียบร้อย
ปามา แทงนมทะลุคอหอยตาย
เรียบร้อยเสียบแม่งเลยคุยเล่ามะม่วงไอ้สัส ทุบเครื่องกัน แต่แต้มมันน้อยอ่ะถ้าเล่นสายจับแทงอ่ะมันไม่มีแต้มแขวนเลยไง
อ่า
นั่นจะเสีย3แขวนอ่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจะสามารถจับแทงใครได้อะ
ขั้น3ก็คือจับแทงได้ทุกคนเลยลิง
อ๋อจับแทงทุกคนเลยเหรอ
เออ
โหอย่างโกงอ่ะ
แต่มันดูดนานอ่ะ นี่ขั้น3 กูยังไม่หมด
อันนี้มันขั้นสามตลอดเวลาปะ
ไม่ถ้า add-on แดงอีกอันหนึ่งขั้น3ตลอดเวลา
เอาไม่ตลอด
เพราะนั้นก็เลิกเล่นนะพี่มนต์
ต้อง surprise motherfucker แม่งอย่างเดียวเลยอะตอนเนี้ย มันรอไอ้ชี้พวกนี้มันฉลาด รอขั้น3หมดก่อน มันปั่นข้างบนอยู่ ขึ้นกัน ข้างบนจะเสร็จละ เห็นชายเสื้อแวบๆ ทื่อไปก่อน มันล่วงลงไป ตามรอย โอ้ตัวนี้ แต่คนนี้เราเก็บสแต็ก มันไปหมดแล้วอะ ได้ดิ ไปไหมหมดเลยหมดแมปหมดแมป หมดแมปหมดแมป ตีคนหนึ่งเราจับแทงเนี่ย อันแน่
แต่ว่าคนนี้น่าจะจับแทง
เห็นแล้ว
เอ้ามันเห็นเงาคนได้ไงอ่ะ
บาร์บีคิวยังไงล่ะลิจ้าเอตัวเองขอดูอัพหน่อย
อ๋อ
ดักหน้าดักหน้าดักหน้า ดักหน้าปากซอย ขอดูอัพหน่อยเต็ง เต็มปะวะ ไอ้เฮียตันแล้วปะโถ แทงได้2คนว่ะ
แต่เรามีมันก็มีข้อจำกัดเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ไอ้2ตัวเมื่อกี้กูยังไม่ได้ดูดอะไรเท่าไหร่เลยไง เนี่ยปะเต็มละ ทำอะไรไม่ได้ละต้องแทะ ตีปกติ
อืม
normal hit อย่างเดียวเลย
โอ
ยัดไม้ไป้ก่อน1 ท
เร็วแทงี แทงติว
อยู่ไหนแล้ววะ วิ่งสวนกระแสทาราซะด้วยวิ่งท่อ วิ่งดักหน้าดิ
เว้ยทอน ทอน
โอ้โหเซ็งอะแทงได้2คนเอง เครื่องนี้ไม่มีคนซ่อม ไอ้เครื่องข้างบนเมื่อกี้มันจะเสร็จแล้วอะ
ไหนอ่ะ
มันเนียนไหมอะมันเนียนไหมมันเนียนไหมมันเนียนไหม โอ้แขวนปุ๊บกูหายคนนึงเลยเหี้ย มันจะอยู่ใกล้ๆวะ เฮ้ยเมื่อกี้ท่ออยู่ไหนวะ เหี้ยละ
ไหน
นี่ยังไงล่ะ เรียบร้อย สัตว์ ตูไกลซะด้วย
เปิดไม่ทันมา
เห็นเงาอะไรแป๊บๆ
เปิดเลย
เฮ้ย
โตไม่เปิดเลยสักอัน
ได้ยินเสียง อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ไปไหนแล้ว อันแน่ไปประตูนู้นว่ะ เฮ้ยรอยหายไปว่ะ เดี๋ยวนะกูว่าไปประตูนู้นว่ะ
โตโน้นอ่ะ มันอาจจะหลงก็ได้นะเพื่อน
ไม่เว้ย
กูว่าประตูนั้นแหละ
กูเนี่ยหลงนะ
เออ
กูว่ามันน่าจะออกได้อะปล่อยรอดหนึ่งไปก็ได้
จิวก็ จิวก็มีปืนแล้วจิวก็ไปเอาปืนมายิง
นี่ไงเชี่ยทันปะ โอเค
โซเด
เปิดประตูให้มันเดี๋ยว
อ่านี่เลย
มาไหม ไม่พี่ แขวนซะดีๆกูปล่อยเขารอดดีกว่าวะ
เอ้ยใจดีเหรอ
เฮียจับแทงเขาไปสองคนน่ะสูญเสียบุคลากรที่หาย เนาะ <laughs> บ๊ายบายนะ
กลางคืนแล้วเพื่อน
เดี๋ยวอีกหน่อยด่านนี้แม่งหายไปไมเคิลเล่นยากสัตว์กูบอกเลยไอ้เหี้ย
มันยังเหลือห้องอีกอันหนึ่งไม่ใช่เหรอไอ้ด่านที่เนิร์ดเล่นยากอะ
อ๋อไอ้ RPD อะนะ
อืม
เนี่ยดูดิแต้มเห็นปะแต้มไม่เยอะเลยแต้ม20,000กว่าเองกู <laughs> โหดูเปอร์ก็ดีเหี้ยแทงหลัง เล่นได้ยังไงวะ โทษครับ
โดนจับแทงเนี่ยแทงหลัง
พี่เขาชื่อว่าแนนโนเลยเหรอแนนโนเอง
ผู้นำโง่เราจะตายกันหมด
เคยดูไหมแนนโน
ไปดู
ว่าทำไมเปิดด้วยช้า
ได้คอนเทนต์แล้วอ่ะ ไปไป